บทที่เจ็ดสิบเจ็ดดอกไม้ไฟสวยงาม ทิ้งทั้งคู่และตามฉันไปหาคนที่อยู่เบื้องหลัง ทันใดนั้นไฟก็ลุกขึ้นและวังซีอานเดินออกจากลองซวนพาวิลเลียนและเดินออกไปข้างนอกถนนโบราณด้านข้าง มันคือราชามังกร ดวงตามังกรสีน้ำเงินวิเศษนั้นร้อนและพยักหน้าพยักหน้าในอดีตเขาเห็นคลื่นของแขนมังกรและไฟปกคลุมโดยตรง พลังเหนือธรรมชาติอันทรงพลังนี้แม้ว่าเขาจะได้รับการซ่อมแซมเพื่อให้บรรลุมา แต่กำเนิดไม่สามารถทำได้ วังซีอานใช้คุณลักษณะการยิงเพื่อครอบคลุมทั้งลองซวนพาวิลเลียนและในไม่ช้าศาลาลองซวนทั้งหมดจะถูกฝังอยู่ในกองไฟ ดอกไม้ไฟขึ้นห้าห้าสวยมากสวยมาก เมื่อเปลวไฟลุกขึ้นวัยรุ่นที่นั่งอยู่ในรถสปอร์ตเบนท์ลีย์ยืนขึ้นด้วยความตื่นเต้นและมองดูดอกไม้ไฟบนถนนโบราณ มันสวยมันสวย ใบหน้าของซี่เปล่งประกายสลัวสลัว ห้าห้ายีปินกล้าที่จะอยู่กับฉันนี่คือจุดจบของคุณพี่เขยขอบคุณมากในเวลานี้ สิ่งเล็กๆ ชายหนุ่มสั่นหมอกควันมาบนใบหน้าซึ่งเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเขา เขาไม่สนใจว่าเขาจะเผาร้านอาหารหรือไม่ พรุ่งนี้วัยรุ่นเห็นร้านอาหารของเขากลายเป็นเถ้าถ่านและคาดว่าเขาจะร้องไห้ด้วยอาการปวดหัว วัยรุ่นจ้องอย่างตื่นเต้นที่ดอกไม้ไฟในระยะไกล นี่คือจุดจบ ซี่มักจะดูดควันไฟเย็นๆ ใช่ดอกไม้ไฟนั้นสวยงามและสวยงาม ทันใดนั้นเสียงแปลกๆก็ดังขึ้นในรถ นั่นคือตอนที่เมื่อวัยรุ่นที่นั่งอยู่ด้านหลังได้ยินสิ่งนี้เขาตอบโดยสัญชาตญาณ แต่เขาก็รู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ เสียงดูเหมือนจะมาจากที่นั่งถัดจากเขา แต่ไม่มีใครอยู่ข้างๆเขานั่น เขาหันหัวของเขาอย่างรวดเร็วดวงตาของเขาแสดงภาพที่น่าตกใจ คุณคุณ เขาชี้ไปที่วังซีอานใบหน้าของเขาแสดงภาพลักษณ์ที่เหลือเชื่อ คุณคือใคร เยาวชนที่นั่งอยู่ในที่นั่งคนขับรู้สึกถึงอันตรายจากการหายใจไม่ออกเขายืนขึ้นอย่างรวดเร็วและดูวังซีอานอย่างไม่น่าเชื่อดวงตาของเขากวาดไปที่มังกรวิเศษที่ยืนอยู่ข้างรถ เขาไม่ได้รู้สึกว่ามีคนใกล้ตัวเอง ผม วังซีอานเห็นชายหนุ่มจ้องมองตัวเองด้วยความตกใจ ให้พวกเขาแนะนำตัว คุณคุณมานั่งที่นี่ได้อย่างไร เซซี่หันหัวของเขาเสมอและเห็นวังซีอานนั่งอยู่ในรถและหัวใจของเขาก็ตกใจ มาที่นี่อย่าตื่นตระหนกดูดอกไม้ไฟสิดอกไม้ไฟที่สวยงาม วังซีอานมองดูดอกไม้ไฟในระยะไกลด้วยรอยยิ้ม สถานที่นั้นไม่ถูกต้องนั่นคือ ซี่มักจะเห็นว่าเขาสงบและผ่อนคลายหันหัวของเขาและมองอย่างระมัดระวังตามด้วยร่างกายที่สั่นไหวหันดวงตาของเขาและจ้องมองกษัตริย์ด้วยเลือด ซีอาน คุณเผาลองซวนพาวิลเลียนของฉันจริงๆ อะไรนะสถานที่ที่ไฟลุกลามคือลองซวนพาวิลเลียน ชายหนุ่มที่อยู่ถัดจากเขาตกใจและใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมาก พี่สาวฆ่าเขาฆ่าเขาเขากลายเป็น หุบปาก ในเวลานี้เรนอันจีจ้องมองที่วังซีอานและมังกรวิเศษที่อยู่ด้านข้างฟังเสียงของวัยรุ่นและร้องอย่างสงบ เมื่อวัยรุ่นได้ยินคำพูดของพี่เขยเขาก็ปิดปากทันทีและจ้องมองที่วังซีอานด้วยความโกรธ ใช่นั่นคือลองซวนพาวิลเลียนตอนนี้มันกลายเป็นดอกไม้ไฟสวยงามแล้ว วังซีอานยิ้มและมองดูดอกไม้ไฟในระยะไกล คุณเป็นครอบครัวไหนหรือศิลปะการต่อสู้แบบใด เรนอันจีพูดพร้อมกับหน้าบูดบึ้งจากพวกเขาเขาจะรู้สึกถึงภัยคุกคามครั้งใหญ่และทำให้เขากล้าที่จะสั่นคลอน คุณมาจากครอบครัวไหนวังซีอานได้ยินคำถามของเรนอันจีและหันหัวของเขาด้วยรอยยิ้ม เจียงเฉิง เรนเจีย เรนอันจีพูดอย่างเย็นชา โอ้เรนเจียครอบครัวเจียงเฉิงกูวูอยู่ในอันดับที่สองตระกูลที่ทรงพลังมาก วังซีอานได้ยินคำพูดของเขาปากของเขาเอียงขึ้นเล็กน้อยจากเชอ แอล เอ โอ เขาเรียนรู้การจัดอันดับของครอบครัวใหญ่หลายคนในเจียงชิงอเรเนเจียอันดับที่สอง บุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในครอบครัวคือทหารผ่านศึกของทหารแปดระดับและอีกสองในเจ็ดคนนั้นแข็งแกร่งเช่นกัน อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาจะเป็นเพียงแค่สแนปอืมพลุดอกไม้ไฟเสร็จแล้วและทั้งหมดจะถูกทิ้ง วังซีอานเปิดประตูอย่างช้าๆและพูดกับมังกรวิเศษที่อยู่ข้างๆเขา ใช่แล้วราชามังกร มัวชิงหลงพยักหน้าและจ้องที่เรนอันยี่ ยุคฉันเหรอ เรนอันจีได้ยินคำพูดของวังซีอานหัวใจของเขาก็โกรธใบหน้าของเขาเย็นชา ฉันบอกคุณแล้วฉันไม่สนใจว่าคุณเป็นอะไรฉันไม่กลัวที่จะอยู่บ้าน คุณมีคำมากเกินไป โมชิงหลงพูดอย่างเย็นชาเอื้อมมือไปหยิกเขา คุณอยากตาย เรนอันจีรู้สึกรังเกียจมังกรเวทมนต์ใบหน้าของเขาโกรธและเขาชำนาญกำปั้นและทักทายเขาต่อมังกรเวทมนต์อ่อนแอเกินไป มังกรสีน้ำเงินมหัศจรรย์สั่นศีรษะอย่างแผ่วเบาโดยไม่มีการเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยดังนั้นลมและจับกำปั้นของเรนอันจีเบาๆ ไม่ดี เรนอันจีตกตะลึงและดวงตาของเขาแสดงออกอย่างไม่น่าเชื่อ คุณก็รู้ว่าเขาเป็นเจ้านายของมูซูระดับห้า เรนเจีย ไม่ว่าครอบครัวเจียงฉีงอคนไหนที่จะกระตุ้นราชามังกรคุณต้องจ่ายในราคาที่แย่มาก มัวชิงหลงพูดเบาๆเมื่อมองด้วยความหวาดกลัวของเรนอันจีเขารู้สึกว่าพลังภายในที่แข็งแกร่งพุ่งเข้าหาแดนเทียนของเขา เท เสียงอันดังแตกมาเรนอันจีอดไม่ได้ที่จะคายเลือดออกดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง คุณคุณได้ยกเลิกแดนเทียนของฉันคุณคุณกลายเป็นครึ่งขั้นตอนโดยกำเนิด รู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรงจากร่างกายของเขาและแรงภายในของเหวที่อยู่ข้างหน้าชายชราหัวใจของเขาสั่นเทาและความรู้สึกของการตกลงมาเหมือนท้องฟ้าถูกระงับในหัวใจของเขา การฆ่าคุณแม้แต่การทำลายบ้านของคุณเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย เดวิลคิงลองพูดกับเรนอันจีอย่างแผ่วเบา ไม่ได้โปรดนักเรียนของเรนอันจีอดไม่ได้ที่จะหดและสวดอ้อนวอนเพื่อความสิ้นหวัง เท ใบหน้าของปีศาจดูถูกเหยียดหยามเขาโบกมือและให้อันจินั่งยองๆในรถดูอีกสองคน ไม่ไม่ซี่มักจะเห็นว่าพี่เขยของเชนตองนั้นถูกยกเลิกและใบหน้าของเขาก็แสดงความกลัว สายแล้ว มังกรสีน้ำเงินขลังโบกแขนของเขาและกดแขนขาซี่โดยตรง ปา ซี่มักจะกรีดร้องอย่างสิ้นหวังบนใบหน้าของเขา ไม่อย่าฆ่าฉันไม่ได้ วัยรุ่นข้างๆกลัวมากจนเขานั่งยองๆอยู่ในรถ เขาอายุเพียง สิบเก้า ปีเขายังต้องไปเรียนที่วิทยาลัยเขายังมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากมาย ของเสีย ใบหน้าของมังกรเขียววิเศษดูถูกเหยียดแขนของเขาโบกมือและเขาก็เข้าสู่ร่างกายด้วยพละกำลังของเขา แขนขาทั้งหมดถูกทิ้ง แม่น้ำและทะเลสาบอยู่ในแม่น้ำและทะเลสาบยินดีต้อนรับคุณมาหาฉันเพื่อแก้แค้น วังซีอานมองคนสามคนในรถที่กำลังเจ็บปวดใบหน้านั้นหัวเราะเยาะและเดินไปที่โรงเรียนอย่างช้าๆ ถ้าคุณกล้าทำสิ่งที่น่ารังเกียจผลลัพธ์ก็ไม่ง่าย มังกรสีน้ำเงินวิเศษกล่าวอย่างเย็นชาและต่อเนื่องเพื่อปกป้องยีปินพาวิลเลียน อืมจบแล้วฉันถูกยกเลิกไปครึ่งขั้นตอนโดยธรรมชาติมันกลับกลายเป็นคนแข็งแกร่งแบบครึ่งก้าว ดวงตาของเรนอันจีนั้นอึดอัดใจวิญญาณของเขานั้นน่าอึดอัดใจและไม่มีความผาสุกและความสบายใจอีกต่อไป ดอกไม้ไฟในระยะไกลเปรียบเสมือนการเผาไหม้จิตใจ บทที่ เจ็ดสิบแปด มีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ ผลิตภัณฑ์ติดไฟ ลองซวนพาวิลเลียนยังเป็นไฟไหม้ ยีปินพาวิลเลียนได้แพร่กระจายไปทั่วประเทศ และลองซวนพาวิลเลียนก็เป็นไฟ ในตอนเย็นมีคนรายงานว่าเกิดเพลิงไหม้และหลังจากที่เปลวไฟดับลงศาลาภายในของลองซวนก็ยังมืดอยู่และสิ่งต่างๆก็หมดไปจากเปลวไฟ บอสไฟไม่เพลิง เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อวางเซียนและกวนชูชิงมาถึงอี้ปีนอพาวิลเลียนหวางผู้จัดการก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและถือหนังสือพิมพ์ในมือของเขาและทักทายเขาว่าเจ้านายดูนี่คือหนังสือพิมพ์ตอนเช้าของเราศาลาแห่งนี้ได้รับความนิยมอย่างมากทั่วทั้งเมืองและศาลาลองซวนถูกทำลายอย่างสมบูรณ์เมื่อวานนี้เนื่องจากไฟไม่คาดว่าจะไม่เปิดในอนาคต ฉันรู้แล้ว วังซีอานยิ้มและพูดว่าเราอาจจะยุ่งในอีกไม่กี่วันข้างหน้าและผู้จัดการที่หวางก็กระตุ้นเขา ไม่ยากไม่ยากผู้จัดการหวางยิ้มและส่ายหัว วังเซียนพยักหน้าและไปที่สำนักงานเขาเปิดคอมพิวเตอร์แอร์และเล่น ในฐานะที่เป็นหัวหน้าก็เป็นกันเองตอนนี้ยีปิงกำลังถูกทางเขาสามารถมาที่นี่เพื่อเล่น เฮ้ยีปินพาวิลเลียนได้พาดหัวจริงๆวังซีอานเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อดูข่าวรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเปิดหน้าเว็บและเห็นคำอธิบายของยีปินพาวิลเลียน บรรณาธิการขนาดเล็กตกใจแต่พวกเขาก็ไม่ไร้สาระ วังซีอานมองไปที่เนื้อหาข้างในและยิ้มจากนั้นเขาก็พลิกอินเทอร์เน็ตและเห็นข่าวหลายฉบับรวมถึงข่าวมากมายที่ตีพิมพ์โดยสื่อขนาดใหญ่ หนึ่งในข่าวเกี่ยวกับลินคิงยิงและยีปิง บทความกล่าวว่าลินคิงยิงมาที่ยีปิงเพื่อรับประทานโดยจ้องไปที่ชื่อของดาวอาหารของเขาและต้องการให้หัวหน้าจัดที่นั่ง แต่ผลลัพธ์ก็คือหัวหน้าถามโดยตรงเพื่อรอและดาวก็ไม่มีสิทธิ์ มีความคิดเห็นมากมายภายใต้ข่าวแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือสินค้ามีความจองหอง ในนิตยสารนักชิมอาหารยีปินพาวิลเลียนได้ชื่อว่าเป็นโรงแรมที่ทรงพลังที่สุดในประเทศโรงแรมที่หรูหราที่สุดโรงแรมที่หรูหราที่สุด ทั้งสามสะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของยีปินพาวิลเลียน ในหนึ่งวันยีปินพาวิลเลียนเป็นไปที่สมบูรณ์มีลูกค้าในเมืองอื่นๆอีกมากมายที่ต้องการมาที่ยีปินพาวิลเลียนเพื่อชิมอาหารและดูโรงแรมที่ทรงพลังที่สุดในประเทศจีน ในสื่อของเจียงเฉิงก็มีรายงานเรื่องการล่มสลายของลองซวนพาวิลเลียนและยีปินพาวิลเลียนเมื่อวานนี้ เนื้อหาอาจหมายถึงว่ายีปินพาวิลเลียนไม่มีมุมที่จะทำลายลองซวนพาวิลเลียน แม้แต่วิดีโอของหลินชิงหยิงที่พุ่งชนกำแพงในผลิตภัณฑ์ก็ถูกส่งโดยสื่อในการสัมภาษณ์ ลองซวนพาวิลเลียนพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์ นอกจากไฟในตอนกลางคืนแล้วยังสามารถมอบความเย็นได้เพียงหนึ่งอย่างเท่านั้นที่ลองซวนพาวิลเลียน ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าธุรกิจของยีปิงก็กระจัดกระจายไปหมดไม่เพียงแต่คนเจียงเฉิงที่มาที่นี่เพื่อกินแต่ยังผู้โดยสารที่มาที่เจียงเฉิงตราบใดที่พวกเขามีความสามารถทางเศรษฐกิจเพียงเล็กน้อยพวกเขาต้องมาที่ยีปิงเพื่อลิ้มรสมัน นอกจากนี้ด้วยความสัมพันธ์บางอย่างฉินลาวจึงได้นำยีปินพาวิลเลียนเข้ามาในพื้นที่ท่องเที่ยวเจียงเฉิงยีปินพาวิลเลียนเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นโรงแรมที่ต้องไปเจียงเฉิง ด้วยการประชาสัมพันธ์ในท้องถิ่นและชื่อเสียงของยีปินพาวิลเลียนธุรกิจรายวันของยีปินพาวิลเลียนเต็มและธุรกิจมีสองเท่า หอยเป๋าฮื้อสองหัว ปลาทูน่าครีบน้ำเงิน โครกเกอร์สีเหลืองขนาดใหญ่ป่าและปลาสีเหลืองน้อยก็ขายออกไปทีละคน เสี่ยวเซียนี่คือยอดขายของสี่วันนี้และผลกำไรที่ฉันได้คำนวณไปแล้ว ในวันที่สี่กวนชูชิงนำรายงานการขายสำหรับวันเหล่านี้ วังซีอานหยิบมันแล้วดูมัน ในวันแรกยอดขายมีจำนวน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น วันรุ่งขึ้นยอดขาย แปดแสนสามหมื่น ในวันที่สามมียอดขาย เก้าแสน ในวันที่สี่มียอดขาย หนึ่งจุดศูนย์สอง ล้าน วังซีอานเห็นข้อมูลนี้และดวงตาของเขาก็มีความตื่นเต้นข้อมูลนี้สูงมากหลายครั้งในอดีต แต่ข้อมูลนี้ไม่สูงเกินไปเนื่องจากเป็นช่วงลดราคา ในวันแรกลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มียอดขาย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ถ้าไม่ลดก็จะเป็น หนึ่งจุดห้าสี่ ล้าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันถัดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่สาม และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่สี่ ในวันที่สี่มันผ่านไปแล้วกว่าล้านชิ้นและด้วยความนิยมในปัจจุบันของผลิตภัณฑ์มันเป็นไปได้ที่จะขายล้านต่อวันเป็นเวลานาน โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยอดขายอาจจะสูงขึ้น หากคุณโชคดีวันละสองหัวจะมีอบาโลนสองตัวนั่นคือมากกว่าหนึ่งล้านตัวและกุ้งก้ามกรามเหล่านี้ปลาทูน่าครีบน้ำเงินและสิ่งที่คล้ายกันแต่เขาจับมันในทะเลโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ลบค่าใช้จ่ายและรับ สองจุดห้า ล้านในสี่วัน มุมปากวังซีอานเอียงเล็กน้อยแม้ว่าวันนี้อยู่ในช่วงส่วนลดแต่หลังจากทั้งหมดส่วนผสมชั้นนำไม่มีค่าใช้จ่าย ตามความเร็วนี้คุณสามารถสร้างรายได้หลายสิบล้านในหนึ่งเดือนโดยมีส่วนผสมที่เพียงพอ วังซีอานยังคงคิดเกี่ยวกับมันปากของเขาเอียงเล็กน้อยและปัญหาของส่วนผสมสามารถแก้ไขได้โดยโสเภณีด้วยความแข็งแกร่งของหญิงโสเภณีจึงไม่มีปัญหาในการรวบรวมส่วนผสมชั้นยอดบางอย่าง เท ในขณะนี้โทรศัพท์มือถือของวังซีอานดังขึ้นอย่างกระทันหันและเขาก็หยิบมันออกมาและมองด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา เสี่ยวหยู พรุ่งนี้ฉันจะไปโรงเรียนกับเซี่ยวมี่และเพื่อนคนอื่นๆที่ได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเจียงชิงงอเมื่อคุณมารับฉัน เสียงของพี่สาวเสี่ยวหยูมาจากโทรศัพท์ พรุ่งนี้กี่โมงวังซีอานถามด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา โดยไม่รู้ตัวมหาวิทยาลัยกำลังจะเริ่มโรงเรียนและน้องสาวเสี่ยวหยูก็มาที่โรงเรียนของเธอด้วย พรุ่งนี้เราจะไปที่สถานีรถไฟความเร็วสูงเจียงชิงงอเวลาสิบนาฬิกาในตอนเช้าเมื่อคุณอายุมากขึ้นคุณต้องพาเราไป ไม่ต้องกังวลพี่ชายของฉันสัญญาว่าจะมาถึงตรงเวลา วังเซียนหัวเราะและแขวนโทรศัพท์ของเซียวหยูวันที่วันนี้ รายงานครั้งแรกของเจียงเฉิงมีสามวันซึ่งก็เพื่อป้องกันนักเรียนที่อยู่ห่างจากบ้านไม่ให้มีเวลาเพียงพอ เซียวหยูมาก่อนหน้านี้และพวกเขามาล่วงหน้าหนึ่งวัน นอกจากนี้ยังมีนักเรียนมัธยมอีกสองสามคนที่เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเจียงชิงงอมีทั้งหมดแปดคน เสี่ยวเสียนอน้องสาวของคุณกำลังจะมาในวันพรุ่งนี้เหรอ กวนชูชิงฟังการเรียกของเขาและถามอย่างอยากรู้อยากเห็น ใช่ วังซีอานพยักหน้า ฉันจะพาน้องสาวไปเล่นในอีกสองวันดังนั้นฉันไม่มีเวลาไปที่ร้าน อัญประกาศคู่ จากนั้นคุณต้องเล่นเซียวหยูเป็นเวลาสองวันและยังมีอีกสามวันในการกลับไปที่โรงเรียนอย่างเป็นทางการ กวนชูชิงกล่าวว่า ตกลง วังซีอานพยักหน้าและคิดเกี่ยวกับมันคราวนี้เสี่ยวหยูมาถึงเธอต้องทำให้เธอประหลาดใจอย่างมาก เช้าวันรุ่งขึ้นวังซีอานรับประทานอาหารเช้าเสร็จและมาถึงสถานีรถไฟความเร็วสูงก่อนเพื่อรอการมาถึงของพี่สาว เวลาสิบโมงมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินออกจากสถานีรถไฟความเร็วสูง แปดคนเด็กผู้หญิงสามคนเด็กชายห้าคน ผู้หญิงคนหนึ่งประมาณหนึ่งเมตรหกความสูงไม่สูงมากบางเป็นบางแต่มีใบหน้าที่ละเอียดอ่อน ไม่มีแมลงหวี่ขาวตัวตนทั้งหมดดูเงียบมากและมีความรู้สึกเหมือนเป็นน้องสาวตัวเล็กที่อยู่ติดกัน จบตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบแปด